น่าจะประมาณนั้น
วันนั้นเนี่ย ผมได้ เนี่ย
ครับ
เจรจากับซิโก้คุยกันก่อนว่า
อืม
ในวันนั้นเนี่ยเราจะเขามีความตั้งใจที่มาอยู่rajpracha นะทีมหลายคนก็มาอยู่ rajpracha แล้วนะฮะ
อืม
ก็เป็นยุคของโก้ชินหมานในยุคนั้นนะครับกองหน้าสุดยอดของประเทศไทยนะครับ
อืมอ่า
ก็ สมานอยู่ rajpracha มาดั้งเดิมแล้ว
อืม
สุชินเดินตามเข้ามาเป็นอันดับ2แล้วก็ซิโก้เขาก็อาจจะรู้สึกเดียวดายนะฮะเดียวดายครับ
ติดเพื่อนติดเพื่อน
ครับเพราะ
ครับ
ก็ชวนกันมาเขาบอกซิโก้ มาอยู่ rajpracha แน่นอนนะเขาก็ยินดีมายอมรับที่จะมาอยู่ผมก็ควงแขนเข้าไปที่ธนาคารกรุงไทยเลย
อืม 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 อืม
ครับ
จ่ายสดๆไปเลย
ก็มีการต่อรองกันนิดหน่อยพอหลัง จากที่คุยกันโอเคตกลงผมก็เซ็นเช็คเดี๋ยวนั้นเลยณวันนั้นเวลานั้นเลยภายใน30นาที
อืม อืมอืม อืม เออ
โดยไม่ลังเลเพราะว่าซิโก้เป็นบุคลากรที่มีฝีมือสูงอยู่แล้วนะครับ
เดินไม่ลังเล คุ้มค่า
ครับผม
แล้วจากนั้นมาก็ยังอยู่ติดพันกันมาถึงปัจจุบัน
ครับก็ กับrajpracha เองก็คือเวลาแข่งขันเนี่ยก็จะไปแข่งให้ตลอดแต่ตอนนั้นเนี่ยจะมีการเก็บตัวทีมชาติตอนนั้นทีมก็คือจะอยู่เป็นแคมป์
อืม อืม อืม
ก็คือไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปอยู่กินนอนเหมือนกับคนอื่นไม่ได้ผูกพันเหมือนกับเป็นอยู่ในครอบครัว
ไม่ได้ผูกพัน อ่า
ที่อยู่ในบ้านแต่กับทุกๆเรื่องที่โก้อยู่เนี่ยคุณชายจะเป็นคนดูแล
อืม
หลายๆคนอาจจะมีเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรแต่ของโก้คุณชายเนี่ยจะดูแลเรื่องสัญญา
อืม
มีช่วงหนึ่งที่โก้จะไปอังกฤษนะครับก็คือโก้กล้าพูดเลยว่าrajpracha
อืม
เป็นสโมสรแรกที่มีการ ซื้อขายนักเตะ
อืม
มีการดึงนักเตะต่างชาติเข้ามา
อืม
มีการส่งออกนักเตะไปเล่นต่างประเทศแต่คุณชายจะดูเรื่องสัญญา
อืมอืม อืม อืม
คือถ้าเราเป็นเด็กสมัยก่อนเนี่ยเราอยากจะไปก
อืม
็คือจะไปกันเอง
อืม
พอไปกันเองก็โดนโกง
อืม
โดนมีปัญหากลับมาเนี่ยผมก็มองว่าคุณชายมองไกลมากตั้งแต่เรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาเรื่องของความเป็นอยู่แบบ
อืม อืม อืม
พอเพียงพื้นฐานนะครับ
อืมอืมอืม
ก็คืออยู่กันแบบสบายๆนะเหมือนกับคนในครอบครัว
เออ อืมอืม
นักฟุตบอลหลายๆคนอาจจะไม่เคยโดนเหมือนโก้ในเรื่องสัญญาจะมีปัญหาช่วงก่อนจะมีปัญหาเรื่องว่าทำไมถึงซิโก้ไม่ได้เซ็นสัญญาจาก
อืม อืม
มิดเดิลสโบรมั่งอะไร
อืม
หลายๆอย่างเพราะคุณชายมองว่า ถ้าไม่ทำสัญญาให้มันชัดเจนเนี่ยโดนแน่นอน
เด้อ
โดนแน่นอนโก้คิดว่าพอกลับวันนี้เนี่ยโก้มองเห็นแล้วว่านั่นคือโดนแน่นอนเพราะว่า
อืม รู้เลย ซึ้งเลยใช่ไหม
ตอนซึ้งเลยครับเพราะว่าถ้าเราไปปุ๊บถ้าไม่มีสัญญาที่แน่นอนเนี่ยโดนขายต่อไปอีกไม่รู้ไปที่ไหน
อืม อืม อืมก็ซึ้งเลยว่าคุณชายนี่
นะอันนี้คืออย่างแรก คือ
ไกลมาก
หลังจากนั้นเองโก้ก็ยังอยู่rajpracha
วิสัยทัศน์ อืม
ก็คือจนมีโอกาสได้ไปเล่นที่มาเลเซีย
อืม
นะครับ สิงคโปร์อังกฤษและสุดท้ายก็เวียดนาม 5 ปีทุกวันนี้ก็ยังอยู่กับrajpracha
เวียดนาม อืม อยู่อะไรครับ
ตอนนี้ก็ยังอยู่กับrajpracha ตลอด
ครับอืม
นะ ดูเหมือนว่าไม่ได้ทำได้เล่นบอลให้กับrajpracha แต่จริงๆแล้วเรา
สังกัด rajpracha
ถูกรา ชประชาส่งตัวไปด้วยซ้ำก็คือคนดูแล
คน rajpracha อืม
นะครับผม
อันนี้อยากจะกลับเรียนพี่แป๊นิดหนึ่งคืออย่างกรณีที่
ครับ ครับ
ซิโก้เกียรติศักดิ์เนี่ย
ครับ
ในยุคตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะมีข่าวคราวใหญ่โตว่า rajpracha เนี่ยกีดกันนักฟุตบอลจนไม่มีโอกาสได้เล่นอะไร
อืม
ใช่
พวกนี้นะครับ
นะ
แต่ผมอยากจะกลับเรียนให้ทราบเลยว่าจริงๆแล้วคุณชายเนี่ยเป็นคนที่ดูแลรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วท่านก็บอกผมเสมอว่าในขณะนี้ประชาชนอาจจะเห็นว่า
ครับ
rajpracha นี่เนี่ยมองว่าเหมือนกีดกันซิโก้แต่จริงๆแล้วเนี่ยมิดเดิลสโบรเนี่ยส่งเอกสารต่างๆนานาเนี่ยท่านพิจารณาโดยละเอียดถี่ถ้วน
อืม อืม
แล้วก็อยากจะให้ผลประโยชน์นั้นเกิดขึ้นกับนักฟุตบอลโดยตรงมากที่สุดนะครับในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นวิทยาลากุลวรวรรณชิตาวนิชนะฮะหรือพี่เหม็นในยุคแรกที่ไปเล่นซิโก้เนี่ย
อืม อืม ท่านดูให้หมด
ท่านดูแลให้หมดนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวเวลาจะพิสูจน์ด้วยตัวของมันเองว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นน่ะจะเป็นประโยชน์กับนักฟุตบอลจริงๆนะครับซึ่งอันเนี้ยผมก็ดีใจที่ที่โก้ได้มีโอกาสมายืนยันตรงนี้เพราะว่านั่นเป็นเจตนารมณ์อันลึกซึ้งของคุณชายจริงๆนะครับ
อืม การเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ อืม อืม ครับ ขอไปที่พิพัฒน์นิดนึงพิพัฒน์ มาทีหลังซิโก้
มา
ไล่กันไล่กัน
ไม่ได้ครับมาหลังประมาณสัก4-5
มาหลัง
ปีได้มั้งครับ
ตอนนี้
ครับ
ไม่ได้อยู่แล้วไปอยู่ BEC หรือว่ายังอยู่กับ rajpracha อยู่
ก็
ยืมตัวไป
ครับผม
สัญญายืมตัวไป
ครับผม
แล้วเป็นไงอยู่กับ rajpracha ความรู้สึกเป็นยังไง
ก็ เข้ามาแรกก็โอ้โห เห็นถ้วยรางวัลเห็น
อืม
รูปของรุ่นพี่ๆนี่โอ้โหมันเกิดความ
อืม ฮึกเหิม
แรงบันดาลใจมากกว่าครับผม
แรงบันดาลใจอืมอืม
เพราะว่าเราคิดว่า รุ่นพี่ทำได้เราต้องทำให้สโมสรได้อะไรเงี้ยครับผม
อืม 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 ก็มีความสุขดีคุณชายดูแลใกล้ชิดอย่างที่หมอเมาอย่างที่ซิโก้หรือว่าพี่วิทยาอะไรเขาบอก
ครับผม
อยู่กันเหมือนลูกเหมือนหลาน
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ผมก็คือเหมือนเด็กฝึกของสโมสรโดยตรงเลยครับพอจบม.6
อืม อืม
จากต่างจังหวัดแล้วก็เข้ามาที่บ้านคุณชายเลยครับผม
เนี่ยถ้าเกิดว่ากลับมาเป็น rajpracha ยุคใหม่คุณฉัตรชัยเป็นผู้จัดการทีมหม่อมเป๊ปเป็นประธานกลับมาเป็นไทยลีกคุณก็ต้องกลับมาเล่นให้ใช่ไหม
ครับผม
อย่างแน่นอน
ครับ
นี่เดี๋ยวกลับมาถามพี่หมอนิดนึง พี่หมอทันตแพทย์พิชัยเนี่ยอยู่ในวงการเป็นโค้ชเป็นทั้ง อะไร นักจัดรายการทางวิทยุผมถามช่วงหลัง rajpracha drop ลงมา มากๆจนกระทั่งหล่นลงมาเรื่อยๆ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหนึ่งอะตังค์ไม่มีอะแน่นอน
คือสิ่งหนึ่งที่ผมมองนะครับ <coughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยสโมสรกีฬา rajpracha เนี่ยผมว่าเป็นสโมสรเดียวที่ ใช้ความผูกพัน ของนักฟุตบอล นะครับกับเจ้าของสโมสรคือคุณชายเนี่ย
อืม
นะครับไอ้ความผูกพันอันเนี้ยมันผมว่ามันมีค่ามากกว่าเงินตรา
อืม
นะครับแม้กระทั่งในช่วงท้ายๆที่ผมเข้าไปทำเนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยว่าตอนที่ผมเข้าไปทำเนี่ยพี่พัฒน์ต้นกัญญาเนี่ยประสบอุบัติเหตุ
อืม
นะครับปรากฏว่าเท้าซ้ายเนี่ยต้องไปผ่าตัดคุณหมอติเลกเนี่ยเป็นคนเข้าไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลนนทบุรี
อืม อืม
ผมนนทเวช
อืม
ผมเนี่ยกับธรรมวิทย์เนี่ยไปยืนเฝ้าไปดูการผ่าตัดนะครับเกือบเรียกว่านานมากเลย
อืม
แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ rajpracha ไม่เคยที่จะแบบว่าไม่ดูแลก็คือว่า ดูแลจนกระทั่งพิพัฒน์กลับมาเล่นแล้วก็ติดทีมชาติ
อืม
ซึ่งถ้าเป็นสโมสรอื่นหรือว่าเป็นคนอื่นเนี่ยผมอาจจะมองว่าสโมสรrajpracha ไม่จำเป็นไม่มีความจำเป็นจะต้องดูแลเลย
อืม
อันนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆ
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องรายละเอียดเนี่ยแม้กระทั่งการประสบอุบัติเหตุที่ไม่เกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ย
อืม
คุณชายยังดูแล
อืม
ในเรื่องของการเล่นฟุตบอลเนี่ยการบาดเจ็บหรือว่าการเป็นอยู่เนี่ยคุณชายเนี่ยดูแลแบบเรียกว่าครบวงจร
อืม
คือทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องการศึกษาทั้งความรักความเมตตาสิ่งต่างๆเหล่านี้คือ
อืม
อะไรที่เป็นความผูกพันที่ผมว่าrajprachaเนี่ยมีให้กับทุกคน
อืม
นั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักฟุตบอลเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์สตาร์อย่างเกียรติศักดิ์นะครับหรือว่ารุ่นเก่าๆอย่างวิทยาวรวรรณคุณเชิดศักดิ์เนี่ยผมว่า สิ่งหนึ่งที่ทุกเขาไม่เคยลืมก็คือความเมตตาความผูกพันนะครับ
อืมทีนี้ในช่วงหลังเนี่ยอย่างเมื่อกี้กลับมาคำถามเดิมนี้มันตอนหลังมัน drop ลงไป
คือพอมีเรื่องธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่า สิ่งหนึ่งที่rajprachaเนี่ยต้องใช้เม็ดเงินจากคุณชายทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเพราะฉะนั้นการให้เงินแก่เด็กเนี่ยบางครั้งคนรุ่นใหม่เนี่ยความผูกพันเนี่ยอาจจะไม่สำคัญเท่าเงินตราแล้วเพราะฉะนั้นพอเงินตรามีค่าสำคัญปุ๊บเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วว่าทุกคนย่อมไปหาที่ที่ให้เงินมากเพราะฉะนั้นคุณชายเคยบ่นว่าเราเองเนี่ยเป็นสโมสรเก่าแก่
อืมอืม อืม อืม อืม
เราไม่มีธุรกิจที่แอบแฝงเลยเพราะฉะนั้นใครที่ไปอยู่กับเราเนี่ยก็คือต้องมาอยู่กันด้วยใจ
อืม อืม
นะแต่สิ่งหนึ่งที่rajprachaมีให้ก็คือการศึกษาคุณชายส่งให้เรียน
อืม
นะครับหลังจากที่ได้เรียนแล้วเนี่ยได้เล่นฟุตบอลได้มีอนาคตได้ติดทีมชาติได้มีทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งอย่างที่คุณธินกรพูดเนี่ยผมเห็นด้วยเลยว่า
อืม อืม
เล่นrajprachaแล้วก็ไปทำงาน
อืม
นี่คือสิ่งที่เป็นความผูกพันแล้วก็อย่างที่ท่านรองถามผมว่า เหตุผลอะไรทำให้rajpracha drop ลงจริงๆแล้วเนี่ยrajprachaเนี่ยไม่ได้ drop ลงเลยในเรื่องของความรักความผูกพันแต่สิ่งที่ทำให้rajprachaเนี่ยคนที่อยู่เนี่ยมีน้อยลงหรือว่าคนเก่งๆไม่มาก็เพราะเรื่องของธุรกิจ
มันไปตามวงจรของมัน
อยากจะกราบเรียนเสริมพี่หมอเบาสักตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับครับ
คือแม้ว่าrajprachaเนี่ยในยุค 4-5 ปีข้างหลังมาเนี่ยจะตกลงมาตามลำดับเนี่ยนะฮะแต่ว่าคุณชายนั้นนะต้องยกย่องท่านอย่างหนึ่งก็คือว่านักฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นอย่างซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง หรือพี่พัฒน์ต้นกัญญาเนี่ยท่านมองเห็นอนาคตว่านักฟุตบอลเหล่านี้มีความสามารถมาก ท่านเองเนี่ยไม่เคยคิดที่จะเหนี่ยวรั้งนักฟุตบอลพวกนี้ไว้เพื่อประโยชน์ของrajprachaเอง
อืม
ในเมื่อนักฟุตบอลมีขีดความสามารถสูงกว่าฐานะที่rajprachaอยู่ในปัจจุบันนี้ท่านก็ส่งเสริมให้นักฟุตบอลเหล่านี้ได้มีโอกาสไปเล่นต่างประเทศนะครับ
อืม
พี่พัฒน์ต้นกัญญาเองก็ไปเล่นในเวียดนาม หลังจากนั้นท่านส่งเสริมนักฟุตบอลให้มีโอกาสได้ไปเล่น ในเวลาเดียวกันพี่พัฒน์กลับมาเมืองไทยrajpracha ยังฐานะยังไม่ดีอยู่นะครับ คือยังอยู่ในถ้วยขอเนี่ยพี่พัฒน์นั้นก็ได้รับเชิญให้ไปเล่นกับ BC เทโรศาสนาซึ่งผู้จัดการทีมก็คุณองค์อาจก็เป็นศิษย์เก่าrajprachaเหมือนกัน ซึ่งท่านเนี่ยมีจิตใจที่จะเกื้อกูล แล้วก็เห็นว่านักฟุตบอลเหล่านั้นน่ะมีขีดความสามารถมากกว่าฐานะที่rajprachaเป็นอยู่
อืม
ท่านก็ไม่เคยที่จะดึงไว้
อืม
อันนี้นะครับเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอีกอย่างนึงนะครับ
อืม
ผมคิดว่า
ก็พอช่วงตรงนี้แล้วพอคุณเป๊ปมาก็คงจะ ต้องมารื้อฟื้นแล้วก็ถึงอย่างไรก็ต้อง ยังไงเมนเทนเอาไว้
ครับ
แล้วก็ทำให้มัน พัฒนาขึ้นไป
ครับก็ ตั้งแต่นี้ต่อไปนะครับหลังจากที่ศิษย์เก่าบรรดาศิษย์เก่า rajpracha เนี่ยมีฉันทานุมัติที่จะให้ผมเนี่ยดำรงตำแหน่งสืบต่อแทนท่านประธานสโมสรในอดีตคือท่านพลตรีมราชวงศ์เจตจันทร์เนี่ยครับสิ่งหนึ่งเนี่ยที่จะต้องทำเป็นอย่างแรกก็คือว่าการฟื้นศรัทธาและการยกระดับ
ครับ ครับ
rajpracha นั้นให้กลับขึ้นมา อยู่ในชั้นแนวหน้าของประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับ